จีนยึดมั่นประชาชนเป็นศูนย์กลาง คือประชาธิปไตยประชาชนอย่างสิ้นเชิง สร้างความเจริญได้ ไทยอย่ายึดประโยชน์อย่างเดียว
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทนหรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์
บนพื้นฐานความเจริญรุ่งเรือง ประชาชนอยู่ดีกินดีถ้วนหน้านั้น ระบอบประชาธิปไตยที่ถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง คือหลักประกันพื้นฐานทางด้านระบบระบอบที่สังคมจะสามารถดำเนินไปได้อย่างยั่งยืนรวดเร็ว ตรงกันข้ามกับประเทศที่หากการขับเคลื่อนตัวเองผิดไปจากฐานใหญ่ทางประวัติศาสตร์นี้แล้ว ก็จะติดขัด ไม่อาจสลัดหลุดจากปมปัญหาที่รัดรึงตรึงติด ติดหล่มประวัติศาสตร์ ชนิดไม่อาจแก้ไขได้ ประเทศจีนได้พัฒนาไปได้รวดเร็วยิ่งกว่ายุคใดๆ เพราะถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง เรียกว่าประชาธิปไตยประชาชนตลอดกระบวนการ สำหรับประเทศไทยก็ขอให้ทุกฝ่ายร่วมกันผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดหมายปลายทางร่วมกัน นั่นคือประชาธิปไตยประชาชน นั่นคือเกิดการเมืองที่ทุกฝ่ายเข้าร่วม โดยถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง เกิดสภาประชาชนและรัฐบาลประชาชนที่หลุดพ้นจากการต่อสู้ขับเคี่ยวกัน ระหว่างกลุ่มผลประโยชน์และชนชั้นสูงต่ำอย่างสิ้นเชิง เนื่องเพราะทั้งโลกเขาก็กำลังพากันทำเช่นนี้แล้ว จับทางจีน สันติตั้งระพีภากร ประชาธิปไตยประชาชนอย่างสิ้นเชิง มนุษยชาติพัฒนาตัวเองมาตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ซึ่งเมื่อเราขีดวงคำจำกัดความลงไปก็คือประวัติศาสตร์นั่นเอง ก่อนหน้าการเกิดขึ้นของมนุษย์ ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องของสรรพสิ่งที่เปลี่ยนไปตามภาวะของการมาถึง แล้วก็ผ่านไป ตามกระบวนการเกิดดับของธรรมชาติ แต่เมื่อภายหลังเกิดมนุษย์ขึ้นมา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เนื่องจากมนุษย์เข้ามามีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ด้วย ทั้งนี้มีเงื่อนไขเบื้องต้นว่า การเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ใดๆ จะต้องดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ที่แน่นอน หากมิใช่เป็นไปตามเจตนารมณ์เฉพาะตนของคนเรา เช่นการเปลี่ยนแปลงของสังคมมนุษย์ จะทำได้เร็วหรือช้า ก็ขึ้นอยู่กับว่า คนเราเข้าถึงกฎเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงของสังคมมากน้อยแค่ไหน ในสมัยโบราณ การเปลี่ยนแปลงสังคมดำเนินไปตามยถากรรม ทำให้ไม่อาจดำเนินต่อเนื่องยาวนานอย่างเป็นระบบ ขาดวิ่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เช่นอารยธรรมโบราณ ส่วนใหญ่จะสูญหายไปจนหมดสิ้น จนกระทั่งเร็วๆนี้ จึงได้จับกฎเกณฑ์การพัฒนาสังคมได้ถูกต้องว่า จะต้องมุ่งสร้างความก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ โดยมีเทคโนโลยีเป็นตัวนำ แล้วการพัฒนาทางด้านการเมือง ศิลปะวัฒนธรรม จึงจะดำเนินไปได้อย่างยั่งยืน การค้นพบแนวทางการสร้างประวัติศาสตร์ที่ยั่งยืน สามารถสานต่ออารยธรรมไปสู่อนาคตยาวไกลได้อย่างแท้จริง กำลังปรากฏชัดเจน เป็นที่รับรู้และเข้าใจของชาวโลกจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยพื้นฐานก็คือ ทางด้านเศรษฐกิจ อันเป็นความเจริญทางวัตถุ จะต้องยืนอยู่ในฐานะปัจจัยกำหนดพื้นฐานที่สุดของการขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ โดยทั้งหมดนั้นอยู่ภายใต้การนำของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ส่วนทางด้านอื่นๆ ทั้งทางสังคมวัฒนธรรม อันเป็นความเจริญทางด้านจิตใจ ก็จะต้องถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางด้านการเมืองการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย ประชาชนก็คือหัวใจ สรุปคือ บนพื้นฐานความเจริญรุ่งเรืองทางด้านวัตถุ ประชาชนอยู่ดีกินดีถ้วนหน้านั้น ระบอบประชาธิปไตย ที่ถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง คือหลักประกันพื้นฐานทางด้านระบบระบอบ ที่สังคมจะสามารถดำเนินไปอย่างยั่งยืน นี่คือสิ่งที่ประวัติศาสตร์ได้กำหนดชัดแล้ว จึงปรากฏว่าประเทศใด ไม่ว่าจะใช้ชื่อการปกครองด้วยระบอบอะไร หากดำเนินไปบนฐานใหญ่สองฐานนี้แล้ว ก็จะพัฒนาก้าวไปได้อย่างราบรื่นและรวดเร็ว ตรงกันข้ามกับประเทศที่ไม่ว่าจะอ้างเอ่ยถึงความเป็นระบบระบอบอะไร แต่หากการขับเคลื่อนตัวเองผิดไปจากฐานใหญ่ทางประวัติศาสตร์นี้แล้ว ก็จะติดขัดไม่อาจสลัดหลุดจากปมปัญหาที่รัดรึงตรึงติด ติดหล่มประวัติศาสตร์ชนิดไม่อาจแก้ไขได้ ปัจจุบันนี้ประเทศจีนได้ตั้งตัวติดแล้วทางด้านเศรษฐกิจจึงพัฒนาไปได้รวดเร็วยิ่งกว่ายุคใดๆ ทางด้านการเมืองก็ได้ระบอบประชาธิปไตยที่ถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง เรียกว่าประชาธิปไตยประชาชนตลอดกระบวนการ สำหรับประเทศไทย ขอให้ทุกฝ่ายรับรู้ตรงกันในคำตอบของประวัติศาสตร์นี้ ร่วมกันผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดหมายปลายทางร่วมกัน นั่นคือประชาธิปไตยประชาชน ส่วนจะเรียกกันว่าเป็นประชาธิปไตยประชาชนแบบไหน ก็ขึ้นกับว่าบนฐานของผลประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศนั้น กลุ่มชนผู้ตื่นรู้ยินดีที่จะใช้ชื่ออะไรที่เหมาะสมกับประเทศไทยยุคใหม่มากที่สุด ในห้วงที่ประเทศไทยได้ก้าวมาถึงจุดเริ่มต้นเดียวกันกับทั้งโลกแล้วนี้ ขอให้ทุกฝ่ายยืนให้มั่น ผลักดันการเปลี่ยนแปลงให้เห็นผลจริง นั่นคือเกิดการเมืองที่ทุกฝ่ายเข้าร่วม โดยถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง เกิดสภาประชาชนและรัฐบาลประชาชน ที่หลุดพ้นจากการต่อสู้ขับเคี่ยวกัน ระหว่างกลุ่มผลประโยชน์ และชนชั้นสูงต่ำอย่างสิ้นเชิง เนื่องเพราะทั้งโลกเขาก็กำลังพากันทำเช่นนี้แล้ว ไขคำจีน หวันเฉียน หมดสิ้นอย่างสิ้นเชิง
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าวที่มียอดคนติดตามกว่า หนึ่งล้าน user และคนดูกว่า สิบ ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า และอีเมลสืบจากข่าว แอท จีเมล ดอท คอม